จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการจนครบทั้งหกลูกค่ะ ขณะนี้ได้มีกลุ่มมิจฉาชีพทำการหลอกลวงประชาชนในลักษณะต่างๆ เช่น ส่งจดหมายอ้างว่าสามารถให้ตัวเลขที่ถูกรางวัลได้ การขอเอกสารสำคัญส่วนบุคคลอ้างว่าเพื่อนำไปขอโควต้าสลากให้ การอ้างว่าสามารถจัดหาสลากจำนวนมากให้ได้เป็นต้น สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อเด็ดขาด หากมีข้อสงสัยข้อเสนอแนะในการดำเนินงานของสำนักงาน สามารถติดต่อได้ที่ call center โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สี่ หก หก ค่ะ เมื่อได้ลูกบอลครบหกลูกแล้วนะคะ ท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลที่ได้ไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า ซึ่งแยกเอาไว้ต่างหากค่ะ
แทนที่จะทิ้งลงไปเลย จะได้รู้ว่าลูกไหนมัน
วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในการออกรางวัลเป็นอย่างสูงนะคะ
แตกไม่แตก
ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายทรงพลสวัสดิ์ธรรมค่ะ เมื่อนำลูกบอลใส่แล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะหมุนอุปกรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้
ฮะแตกเรียบร้อยแล้ว
ลูกบอลทั้งหกลูกที่อยู่ภายในได้คละกันนะคะ
อ่ะไม่เห็นเดินลงไปอีก
เป้าเลย
เห็นลูกบอลแตกขายหน้าไหม
ขาเกิดมาก็ แตกแล้ว
อะไรอีก
ไม่แตกหรอก
แตกไหนแตก
เลขออกแปดศูนย์ศูนย์ล่ะ
จริงว่า
แตก พูดเลย
ขณะนี้นะคะ ลูกบอลทั้งหกหลักนะคะ ที่ท่านประธานกรรมการได้นำไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า ก็มี ลูกบอลหนึ่งลูกนะคะ ที่ฝาแตกนะคะ ฝาตลับเปิดออกมานะคะ ตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขนะคะ ก็ขอเรียนเชิญท่านประธานขึ้นไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้ววินิจฉัยว่าจะดำเนินการ ในส่วนใดต่อไปเพื่อจะออกรางวัลสลากในวันนี้ค่ะ ตามอำนาจหน้าที่ของประธานกรรมการในการออกรางวัลนะคะ ในขณะที่ทำการออกรางวัลหากปรากฏว่าวงล้ออุปกรณ์ออกรางวัลจุลูกบอลหมายเลขชำรุดหรือขัดข้อง หรือเห็นว่าจะใช้ออกรางวัลต่อไปไม่ได้ หรืออาจไม่เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม หรือไม่สมควรที่จะใช้ออกรางวัลอีกต่อไป ให้เป็นดุลยพินิจของท่านประธานกรรมการค่ะ
มันปิดเอง
ท่านประธานกรรมการได้ใช้ดุลยพินิจท่านปิดด้วยตัวท่านเองนะคะ ปิดอย่างแน่นหนานะคะ
ค่อยๆวาง
และนำบรรจุลงไปในอุปกรณ์ออกรางวัลค่ะ
แสดงว่าลูกบอลแต่ละลูกนี้เปราะบางมาก
จนครบทั้งหกลูกนะคะ
ท่านประธานถึงค่อยๆวางลง ดีนะที่ตอนหมุนนี่หมุนแรงอยู่ นึกว่าจะค่อยๆหมุน
ของท่านประธานกรรมการ
ค่ะสำหรับขั้นตอนตอนนี้ก็
ต่อไป
ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ประธานกรรมการทำการเสี่ยง มาถึงที่
ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งวันนี้ได้แก่นายทรงพลสวัสดิ์ธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วค่ะได้หมายเลขสองนะคะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นนายอัมพลพงษ์สุวรรณหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสงขลาจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ ได้ลูกบอลหมายจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขห้านะคะกรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบค่ะนายมิตรสุวรรณรัตน์ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบพิเศษภาคสิบห้าจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบเรียบร้อยแล้วนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับ หมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ
ได้หมายเลขสามค่ะ
ได้หมายเลขสามนะคะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพันพันตำรวจเอกภาสกรกลั่นหวานผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
กับ หมายเลข
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันเรียบร้อยแล้วนะคะกรรมการท่านสุดท้ายค่ะได้แก่กรรมการหมายเลขหกนะคะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย นายณรงค์พร ณ พัทลุงในอำเภอหาดใหญ่จะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็นท่านสุดท้ายค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ
เอ๊ะจุดค่ะ
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านนะคะ เสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เลขที่ออก
เก้าสอง
เก้าสองเจ็ด
แปดศูนย์ศูนย์
แปดศูนย์ศูนย์ เก้าสองเจ็ด แปดศูนย์ศูนย์ ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เลขที่ออก เก้าสองเจ็ด แปดศูนย์ศูนย์ โดยที่รางวัลที่หนึ่ง มีรางวัลข้างเคียงจำนวนสองรางวัล
เลขที่ถูก
เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข
เก้าสอง
เก้าสองเจ็ด เจ็ดเก้าเก้า เก้าสองเจ็ด เจ็ดเก้าเก้า และ เก้าสองเจ็ด แปดศูนย์
คุณผู้ชมครับออกรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม หลักที่ห้า ออกรางวัลเลขท้ายสองตัว ผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะ ได้แก่นายมิตรสุวรรณรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบพิเศษภาคสิบห้าค่ะ และผู้ที่ยืนประจำหลักสิบนะคะ พันตำรวจเอกภาสกรกลั่นหวาน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เลขที่ออก ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เลขที่ออก ศูนย์ เก้า รางวัลเลขหน้าสามตัว รางวัลเลขท้ายสามตัว รางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง มีหนึ่งรางวัล เงินรางวัลรางวัลละสามล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง